นี่ กรุแตกพามาลื้อของพามันเหนื่อยพามันลำบากพามาร้อน นะ นี่เรามาดูนี่เลย H
H Honda
ฮ่องกง มันมาจากฮ่องกงเฮ้
มันจะฮ่องกงได้ไง รถมัน Honda มันมาจากญี่ปุ่น
คืออย่างนี้ Honda เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาจากญี่ปุ่นโอเคใช่กระแส เจ ดี เอ็ม มาแรง
ครับ
นะครับแต่ว่า ในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยคือฮ่องกงเนี่ยก็มีรถ Honda ที่อาจจะคล้ายๆกับบ้านเรา รุ่นเดียวกันแต่อาจจะมีออปชันอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่งดูแล้วมันมันแตกต่าง
มันสู้บ้านเราได้เหรอ
อ่าก็ไม่แน่ เอออาจคุณอาจจะเห็นออปชันหน้าตาแบบนี้ที่คุณอยากได้ในรถ Honda ฮ่องกงก็เป็นได้ นะครับวันนี้เราก็พามาที่นี่เลยครับ เอส เอส ซี Auto Parts นะครับก็นำเข้าอะไหล่ Honda จากฮ่องกง
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเว้ยว่า
เออ
ว่ามันมีแบบจากฮ่องกงอ่ะ
มีมีมีเพราะว่าในฮ่องกงจริงๆอ่ะเขาก็เล่นรถเขาก็เล่น Honda เหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบว่าวางเค
อ่าอ่า
มาทำอะไรที่มันแปลกๆเพราะว่ากฎหมายเขาค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันติดรถมาเลยเนี่ยบางอย่างเนี่ย มันก็สวยงามแล้วก็เป็นที่ต้องการของบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในดีกว่าครับ นะครับเราก็มาอยู่กับเพื่อนหมีนะครับเจ้าของ เอส เอส ซี Auto Parts
ครับผมครับผม
นะครับต้องแนะนำก่อนนะว่าหมีเนี่ย ทำงานที่นักเลงรถมาก่อนแล้วก็ผมก็เข้ามาทีหลังหมีก็เป็นพี่เลี้ยงผมหนึ่งในพี่เลี้ยงผม
ใช่ใช่ใช่ อืม
หลังๆจน
ไม่ไม่ไม่ต้องเลี้ยงมึงแล้ว
ไม่เจอมานาน
ครับผมหลายปีอยู่
นะครับก็รู้อีกทีคือตอนแรกก็รู้ว่าหมีก็ทำเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์อยู่
ใช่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 
แล้วก็ ทำยังไงถึงมาเป็น Honda
ตอนแรกก็คือพ่อเขาทำรถนำเข้าก่อนเป็นรถพวก รถใหญ่รถกระบะรถ
อ่า
รถหกล้ออะไรอย่างเงี้ยจากนำเข้ามาแล้วก็เราก็ลองไปทำดูก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆทีละตู้ละคันสองคัน
ครับ อืม
จนแบบมันเต็มตู้ทีหลัง
คือเขาก็ทำอยู่แล้วเราก็ไปแบบแนมๆเอารถ
ใช่ใช่ใช่
Honda ที่เราคิดว่าขายได้
เหน็บเข้ามา เออเหน็บเหน็บเข้ามาทีละหน่อยทีละหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็สักน่าจะสักสองปีกว่ามั้งถึงจะเริ่มเป็นเป็นเป็นตู้ของตัวเอง
ทำไมไม่ไปทำเป็นญี่ปุ่นทำไมต้องมาฮ่องกง
หลังจากทำที่ฮ่องกงได้สัก น่าจะสักสองปีได้ไหมก็ลองไปดูประเทศอื่นๆมากก็ลองญี่ปุ่นเนี่ยก็เคยไปดูแล้วมันก็
ครับ
มันก็ลำบากเนาะเวลาถ้าเกิดคนที่ไม่ไม่มีจังที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันจะไปเริ่มต้นเนี่ยลำบากเพราะว่าการทำญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า
มันต้องส่งคนขึ้นไปทำแล้วมันจะต้องอยู่เลย แบบสามเดือน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะจะใช้เวลาแบบต่อเนื่องเขาส่วนใหญ่เขาจะเช่าพื้นที่เพื่ออยู่แต่ทางฮ่องกงเนี่ยทำได้ง่ายกว่าเพราะว่ามีคนพร้อมจะรับตัดรถให้เราทำอยู่โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องไปเข้าไปทำเพียงแต่ว่าขึ้นไปเพื่อไปซื้อไปชี้จุดต้องการคันไหนต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดการแพ็คลงมาเลย
ครับ อ๋อแล้วคือ อ๋อ อ่า คือเรามี relation ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่ ก็ <laughs> ก็ยากก็ยากยากตอนที่จะหารถนี่แหละอืมมันยาก
ก็หืดเหมือนกันนะ อ๋อ อย่าง เจ ดี เอ็ม กับ ยู เอส ดี เอ็ม เนี่ยเราเรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างพวก
เนี่ย
Honda ฮ่องกงเนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่แตกต่างหรือเหมือนกับรถบ้านเราบ้าง
ผมว่ามันมันครึ่งครึ่งกันนะ
อ่า
อย่างอย่างบางคันเนี่ยอย่างถ้าเป็น Civic ตาโตเนี่ย
อ่า
สเปคเนี่ยจะจะเป็นญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่า อ่าอาจจะต่างเช่นไม่ล็อกร้อยแปดสิบไมล์มันจะเป็นเหมือนไทยเลยสองร้อยยี่สิบแล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเหมือนญี่ปุ่นสเปคพวกออปชันเนี่ยจะเป็นเหมือนญี่ปุ่น
อ่า อืม
อ่าซึ่งมันเป็นรถที่ผลิตในญี่ปุ่นเพื่อส่งออก แล้วก็จะคล้ายกับรถสเปคออสเตรเลีย
อ่า อ่า
เยอะอืมก็ประมาณนั้นก็มีบางส่วนเหมือนไทยบางส่วนไม่เหมือนก็ก็ต้องมาปรับขายเอาอืม
อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้คือ Civic F เอฟ ดี
เอฟ ดี เอฟ ดี แต่ว่าจริงๆรหัสเนี่ยคือ เอฟ เอ
อ่า
เขาเรียกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคนนี้ก็จะเรียกว่า เอฟ เอ แต่ว่าในปีจริงๆมันคือ เอฟ ดี นี่แหละแต่ว่าจะเป็นสเปค
ครับ
เหมือนเหมือนอเมริกา
เออผมดูแล้วมันเหมือนอเมริกาจริงเนี่ยไอ้ไฟเลี้ยวนี่เขาชอบมันนักหนา
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
น่าจะเป็น จะเป็นเหมือนอเมริกาสเปคเดียวกับ จีน
ครับ
แล้วก็ใน ในยุโรปบางบางประเทศก็จะใช้หน้าแบบนี้
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีหน้านี้
ไม่มีไม่มีไม่มีอืม
ไม่มีด้วย ก็เท่ากับว่าเราก็หาของสเปคอเมริกาได้ในฮ่องกง
ได้ก็เขาใช่ใช่ใช่แล้วก็จะดีกว่าตรงที่เป็นเป็นพวงขวา
อืม อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นอเมริกามามันก็เป็นพวงซ้ายอะไรบางอย่างมันก็จะใช้ไม่ได้พวกช่วงล่างนี่ก็
ใช้ไม่ได้
แหลกเหล็กนี่ก็ทิ้งหมดเลย
หน้าปงหน้าปัดไม่มีอ่า
ทิ้งหมดเลย แผงประตูก็ทิ้งหมดแต่เนี้ยมันยังได้ทั้งคัน
อ่า ครับ
ก็เลยจะตรงกว่า
อ่า
อืมเครื่องเครื่องเหมือนเหมือนเลยเหมือน เอฟ ดี เลยถ้าลอกเปลือกออกนี่ก็คือ เอฟ ดี แท้ๆนี่แหละจริงเป็นเครื่อง อาร์ สิบแปด ไม่มี สองจุดศูนย์ นะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ่า เอฟ ดี บ้านเรายังมี สองจุดศูนย์อยู่
ใช่ใช่ใช่ของเขามีแค่
อ่า
หนึ่งจุดแปด มีแค่เลือกว่าเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาแค่นี้เองสเปคจะไม่ไม่ถี่เหมือนเราอ่ะไม่ค่อยใส่ละเอียดเหมือนเรา
อืม เออแล้วก็เรื่องหนึ่งเมื่อกี้ผมคุยกับหมีอ่ะคือเรื่องของการ swap เครื่อง
อ่า
ก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งการ swap เกียร์
อ่า
ในฮ่องกงเนี่ยไม่ใช่แบบเหมือนบ้านเรา
เขา เขาทำไม่ได้เขาผิดกฎหมาย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือถ้าสมมติว่ารถมาเป็นเกียร์ออโต้อย่างเงี้ย
เออ
จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา เขาจะ ตรวจสภาพข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่ผ่านเลย
เออ
เขาจะไม่ให้ไม่ให้ดัดแปลงรถอย่างเครื่องพังคุณเปลี่ยนเครื่องได้แต่เครื่องเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนเดิม
อืม
ซีซีเท่าเดิมรุ่นเดิมเลยที่เคยอยู่ในเครื่องนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเราวางเดิมไปเป็นพันห้าจะมาวางพันหกเนี่ยเขาก็ไม่ให้วาง
อย่างนี้ยกออกวาง เค ยี่สิบฝาแดงไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ผิดเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ผิดกฎหมายเออก็มันก็เลยจะเป็น มันก็เลยจะเป็นแบบซิ่งที่แบบมีขอบเขตหน่อย
อืม
เออจะไม่ได้เหมือนเราจะไม่ได้ฟรีเหมือนเราอะไรเงี้ย
ครับก็เป็นเป็นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราที่คนเล่นรถก็ต้องรู้เหมือนกันคือเราบ้านเราดีกว่าเยอะ
อืม อืม อ่าใช่ใช่ ก็
ถ้าถ้าสวรรค์ของคนแต่งรถอะนะ
<laughs> กว้างกว่ากว้างกว่า
โอเค
อืม
แล้วก็มาถึงนี้ครับ ถ้าเป็นยุค เก้าสิบ เนี่ยตอนนี้ รุ่นอะไรที่ยังพอทำตลาดได้
น่าจะเหลือแต่ตาโตแล้วแหละ
เออเหรอ
น้อยกว่านี้แต่ก่อนเนี่ยผมทำเยอะคือทำทำ อี จี
อ่ะ
เออแต่ว่าปี มันก็หมดไปเรื่อยๆเนี่ย รถมันก็ตามปีพอปีหมด ไกลไปหน่อยนึงเขาก็จะหมดเขาก็จะทิ้งรถไปก็จะเหลือแต่
อ่าอ่า
เหลือแต่เป็นตาโตเขาแล้วตอนเนี้ยเออแต่ตาโตเนี่ยปีนี้
อ่า
ก็น้อยแล้วน้อยมาสัก ผมว่าน้อยมาสักปีกว่าเกือบสองปีแล้วแต่ก่อนผมทำตาโตตู้หนึ่งอาจจะสักห้าหัวหกหัวตอนนี้ก็เนี่ยอย่างเนี้ยสองหัวอย่างตู้ที่แล้วก็ไม่มีเลย
อืม
อืมคือมันน้อย
คือรถมันก็หมดไปเพราะว่า
หมดไป
อย่างฮ่องกงเนี่ยเขาก็ไม่คือเขาใช้รถเขาใช้จริงๆใช่ไหม
ไม่ไม่เก็บอ่ะ ไม่เก็บก็คือตามปีเออนะครับพอตามปีหมดก็ทิ้งเลย
อ่าก็ก็ใช้เต็มที่อ่ะ ไอ้นี่มันเป็นเครื่องอะไรนะ
เครื่องพันห้า
พันห้า
พันห้าบ้านเราเป็นพันหก
ปกติบ้านเราจะเป็นพันหก
ใช่พัน
บล็อกอะไรวะ
เป็น ดี สิบห้า บ้านเราเป็นดี
ดี
สิบหก
อ่า
อ่าบ้านเราจะมีพันหก ไม่เทคกับพันหก วีเทค
พันหกไม่เทคคือคือรุ่นแรก
อ่ามันจะขายคู่กันนั่นแหละแต่ว่าตัวไม่เทคก็จะเป็นรุ่นรองแล้วก็ตัว
อ่า
วีเทค ก็เป็นรุ่นท็อป
อ่าฮะ
เมืองนอกก็จะเป็นเครื่องพันห้าไม่เทคกับพันห้า วีเทค
ครับ
เออแต่ว่าเครื่องเนี่ยจะอิงไปทางญี่ปุ่นอันนี้จะเครื่องเหมือนญี่ปุ่นเลย
อ่า
เครื่องเป็นพันห้าไม่เทคก็หน้าตาเหมือนกันแต่ก็แทนกับบ้านเราได้นะ
ก็บ้านเราที่เอา ดี สิบห้า บีมามามาแลดมาแลดในแบบมาวิ่งใน circuit อะไรเงี้ย
ก็ก็ใส่ได้ก็ใส่ได้ อืมอืมก็ก็พอใส่ได้อยู่ก็จะต่างกันพวกกล่องไฟแต่ปกติก็ก็เปลี่ยนหมดอยู่แล้ว
อ่าก็มีแต่ท่อนตรงอย่างเดียว
อ่าแล้วก็ขาเคอก็ตรงหมดนะหน้าตาก็ตรงหมดยกเว้นเกียร์ครับ เกียร์ออโต้เมืองนอกจะเป็น ซี วี ที
ไอ้นี่ก็ ซี วี ที แล้วเหรอ
ซี วี ที ซี วีที
อย่าเคเขามีมาใช้มานานแล้วนะ
ที่เป็นซี วี ที น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของ Honda เลย
ครับ
ยังเป็นน้ำมันน้ำมันเนี่ยยังเป็น เอ ที เอฟ อยู่นะ
อ่า
เออเพราะปกติทุกวันนี้ถ้าเป็น ซี วี ที เนี่ยน้ำมันจะเป็นเบอร์ ซี วี ที เลย
อ่า
แต่รุ่นนี้สมัยก่อนมันยังไม่มีน้ำมัน ซี วี ที
อืม
มันยังเป็นน้ำมัน เอ ที เอฟ อยู่ในอยู่ในเครื่องอยู่ในเกียร์ของ ซี วี ที ถ้าใส่น้ำมัน
อ๋อ
ซี วี ที นี่พัง พัง
อะไรที่ใครจะซื้อเกียร์วะ
เออ ก็ คนส่วนใหญ่แต่ก่อนผมก็ขายไม่ได้นะผมก็ทิ้งเยอะ
อ่า
อ่าเรียกว่าทิ้งเลยอ่ะเกียร์ไม่มีค่าแต่ทุกวันเนี้ยคือด้วยความที่เกียร์เกียร์ไทยอ่ะ ที่มันตรงไทยอ่ะ
อ่า
มันน้อย เพราะนั้นเขาก็เหมือนกับไฟบังคับเขาก็ต้อง ถ้าอยากถ้าเกียร์พังอ่ะเขาก็หิ้วเกียร์ไปด้วย
อ่าอ่า
ใส่ได้นะ wiring มีคนไทย wiring ได้เยอะ
ครับ
ก็ผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ซี วี ที มันไม่ค่อยทน และเกียร์ออโต้แบบที่จะใส่กับบ้านเราที่ตรงเป๊ะมันจะไปอยู่ใน อี จี ซึ่งอี
อ่า
จี มันก็สามสิบปีอ่ะ
ไม่ก็ก็พอกัน
ก็พอกันแล้วก็มันก็ไม่มีไม่มีถึงจะมีเงินก็ไม่ค่อยมีของอีก
อ่า
ก็เลยลูกค้าหนีไม่ออกก็ก็ต้องทางนี้แหละ
เกียร์ ซี วี ที ลูกหนึ่งเปล่าๆเสียผ่านโอเคก็ตามนั้นครับแล้วแต่แล้วแต่จะเลือกนะ
สี่ห้าพัน คือมันอาจจะแพงในตอนแรกที่เราทำต้อง wiring ไง
อ่า
ใช่ไหมพอแต่พอครั้งต่อไปอ่ะมันก็จะถูก
อืม
แล้วผมว่าขับดีแล้วก็ประหยัดด้วยอย่างรุ่นอย่างเนี้ยถ้าเป็นอย่าง ดี สิบห้า อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าสาม stage อ่ะ เออ มันเป็น วี เทค ทำงานสองจังหวะ แล้วก็ประหยัด ขับ
VTEC สองจังหวะปกติแล้วเราจะได้ยินคือ VTEC หนึ่ง step คือ
ใช่ คือจังหวะประมาณสัก
รอบต่ำรอบสูงแค่นั้น
ใช่ใช่มีแค่รอบต่ำกับรอบสูง
อ่า
อันเนี้ยมันจะมีสามครั้งมันจะเป็นสองครั้งแต่ทำงานสามจังหวะ รอบแรกเนี่ยตั้งแต่เดินเบาจนถึงประมาณสัก สองพัน สามพัน รอบเนี่ยจะเป็นเครื่องสามวาล์วต่อสูบ
สามวาล์ว
อ่ามันเป็นเครื่องสี่วาล์วใช่ไหมแต่นี่มันจะทำงานแค่สามวาล์ว
อ่า อ่า
อีกวาล์วหนึ่งมันจะเกือบปิด เพื่อว่าจะได้ให้อากาศน่ะมัน flow มันเป็นการรีดอากาศ
อ่า
พอจังหวะที่สอง TEC เปิดปุ๊บ ครั้งหนึ่งก็จะเป็นจังหวะสองเนี่ยก็เป็น สิบสี่ สิบหก วาล์วก็เป็นสี่
ครับ
วาล์วต่อสูบปกติ
อ่า
แล้วก็เป็น VTEC เปิดเป็น High Cam ก็จะเหมือน
อ่า
TEC cam เดียวเลย
อ่า
อ่า VTEC cam เดียวก็คือเฉพาะ ไอ ดี เปิด ไอเสียไม่มี VTEC มี VTEC เฉพาะ
อืม
ไอ ดี อ่า step เนี้ย
อ๋อ
ประหยัด วิ่ง วิ่งก็พอได้นะ ไม่ถือว่า เรียกว่าแรงนะ เทียบกับรถปัจจุบันก็ไม่ได้ถือว่าแรงแต่ว่าพอได้ ถ้าเทียบกับเดิมๆอ่ะแรงกว่าเยอะ เทียบกับ
อ๋อ
ดี สิบหก บ้านเราแรงกว่า แต่นี่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับ B นะ แต่ถ้าเทียบกับ
อ่า
ดี สิบหก วาย แปด วิ่งกว่า
อ่า
วิ่งกว่าแล้วประหยัดกว่าด้วย ลูกค้าเคยวางในเกียร์ ซี วี ที เนี่ย ถ้าเครื่องสมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์อ่ะวิ่งได้ประมาณสักยี่สิบโลลิตรทำได้เลย
เฮีย
จริง ขับได้เลย
โคตรประหยัด
อืม อืม แล้ว
อันเนี้ยก็เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่ใช้รถเก่านะ
แล้วเทคโนโลยียี่สิบยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้จะหาง่ายนะ ก็เริ่มลดลงไปแล้ว
อ่า
อืม เริ่มจะลดลงไปแต่ว่าก็ยังดีกว่า ดีกว่าซ่อมเครื่องเก่าๆ ซึ่งบางทีส่วนใหญ่เปิดมาเสื้อสูบมันจะก่อน รุ่นนี้มีปัญหาในบ้านเราเยอะก็คือเสื้อสูบก่อน
อ่า อ่าอ่า
อืม อันนี้จะง่ายหน่อย
ก็ถ้าใครมี Civic ตาโตนะแล้วก็อยากจะคืออยากจะขับแบบประหยัดอะคือตอนนี้น้ำมันแม่งแพงไงคือความแรงแม่งก็
ก็ลองดู อืม อืม
สวนทางอะนะ
<laughs>
เออถ้าเกิดจะใช้งานก็ลองดูผมว่าก็ไม่น่ารังเกียจนะจริงๆแล้วอะเออได้เทคโนโลยีแปลกๆจากเมืองนอกตอนนี้ติดเรื่องนึง
อืม อืม
ป้ายทะเบียนเนี่ยถ้า เราสังเกตเนี่ยมันจะเหมือนกับประเทศอังกฤษ
ใช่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 
อ่า สมมุติว่ามีคนจะขอซื้อป้ายทะเบียนเนี่ยกูไม่ซื้อหัว
<laughs>
กูอยากได้แผ่นที่เนี่ย
อ๋อเดินเดินมาเอาแต่ป้ายเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวกูอยากได้แผ่นเนี้ยขายไหม
กูก็ขายนะ กูอยากได้กูก็ขายหมดแล้ว
เอาธรรมดาอยากได้ขายหมดเออ
<laughs> ก็มีลูกค้าก็ชอบมาเอาเยอะ
เฮ้ยจริงๆแล้ว
เพราะมันสวย
เออ อ่า
อีกแบบนึงก็จะเป็นสีเหลืองไง สีเหลืองผมไม่มีตัวอย่าง อืม ก็จะเป็นพื้นเหลือง
แล้วสึกบางอันเนี่ยมาเจอเนี่ยเป็นชื่อคนด้วยนะ
ก็มี ใช่
อ่า
บางทีจะสั่งมาอืมใช่ใช่ใช่
แซมเงี้ย S A M
ผมผมสั่งให้พี่แล้ว
อ่า
ของพี่หมีถ้ามีตัว H E E อ่ะ
S E
ผมจะ
เดี๋ยวกูเขียนให้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมซื้อให้พี่
เดี๋ยวนะมึงเอาป้ายเหี้ยเนี่ยแล้วก็เติมสระอีไปเนี่ยก็ได้แล้ว
เออ เออ
แต่ก็สงสัยอย่างนึงนะว่าคนฮ่องกงเขาไม่แต่งรถกันหรือไงวะ
ไม่มีวัยรุ่นเลยเหรอ
คืออย่างกูแตกเนี่ยใน เอ็ก โอ เนี่ยก็บอกว่าพี่มันกูอยากได้ของซิ่งอ่ะเออในฮ่องกงเขาเล่นเขาเล่นกันขนาดไหนมีไหม
มี มี
อ่า
ก็ผมก็ได้บ้าง อย่างเป็น รถแข่งนี่ก็เคยได้
รถแข่งเลย
ที่ปลดระวางอะไรเงี้ย ก็เคยได้ แล้วก็รถซิ่งอย่างบ้านๆเนี้ยก็จะมีใส่ช่วงล่างใส่ เฮดใส่อะไรเงี้ย ก็พอได้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เยอะ
อ่า
ไม่ได้มาก
ครับ
ก็ ก็ตามปริมาณคนเนาะ เขาไม่ได้เยอะมาก ก็ของซิ่งก็พอประมาณ
อืม
อืม อย่างก็มีคันเนี้ยก็แปลกหน่อย อันนี้เป็น เป็น Dimension หน้าเหี่ยว แต่ว่าคันนี้ก็มีช่วงล่าง มีเบรก
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีภายในเนี่ยพิสดารหน่อย
มี
ใส่เป็น นวม ดี ซี ไฟ มาก็คล้ายๆบ้านเราอ่ะบ้านเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันมีคนทำอยู่เหมือนกัน
อ่า บ๊อบไออี
อืม
เอส กับ ดี ซี ไฟว์ เนี่ยมันเหมือนเป็นเจนเดียวกัน
มันพื้นเดียวกัน ใช่มันพื้นเดียวกัน
อ๋อ
ช่วงล่างอะไรเหมือนกันแทนกันได้อืมแหลกเลิกนี่สับกันได้เลย
มีหลบๆอยู่อันหนึ่งนี่ ตอนนี้กำลังฮิต ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง เอามาปั้น
เจนหนึ่ง
แล้วสีมัน
หากันทั้งวงการ
สีมันสวยดีว่ะคันนี้พิเศษยังไง
คันนี้ มันมีพวก อ่าของแต่งรอบนอกอ่ะมีซันรูฟมามีเอ่อ
แหลกหลังคา
แหลกหลังคา มีกระบองมี
กระบองนี่คือ
กับด้านข้างด้านหลังอ่ะมันจะเป็นแท่งเหล็กอย่างเงี้ยแท่งมีเนียม
อ่า
สามแท่งก็หายากนะ
กระบองข้างๆอ่า
เออมันก็คล้ายๆบันไดแหละ แต่เขาเรียกว่ากระบองอยู่รอบคันของบ้านเราจะเป็นทรงเรียบๆธรรมดาแต่นี่จะเป็นกระบองเลยเป็นกลมๆอืมขาดกระบองหน้าคันนี้ไม่มีมา
อ่า ครับ
เออแต่ชุดกระบองอะไรผมขายออกไปหมดแล้วเรียบร้อย
อ่าแล้วอย่างเครื่องอ่ะ
เครื่องเหมือนไทยเลย ก็บี
บี ยี่สิบ บี
ยี่สิบ ใช่ บี ยี่สิบ เป็นอันนี้เป็นตัวน็อตล้อสี่รูก็คือจะเป็น kick down สาย แล้วก็มีน็อตล้อห้ารูเออก็เหมือนไทยเลยอันนี้สเปคเหมือนเหมือนเป๊ะเลยแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำนานๆเข้าทีเพราะว่ารถมันก็น้อยด้วยแหละ
อ่า เออ
ซี วี ก็ไม่ได้เยอะนะเมืองนอกไม่ได้เยอะอ่าอันนี้เป็น จี แปด Accord Gen แปด อันนี้จะจะสเปคเหมือนไทย ต่างที่อย่างเนี้ยมีชุดฉีดน้ำไฟหน้า อืม
อ๋อ
แล้วก็ มีซันรูฟทุกคัน ก็บ้านเรา มีมีในรุ่น top ๆรุ่นล่างๆก็ไม่มี แล้วก็อันเนี้ยญี่ปุ่นไม่มี เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็น Inspire
อ่าฮะ
อ่าเขาจะไม่ได้ใช้ขาย Accord เขาจะไปขาย Inspire แทน เพราะนั้นอันเนี้ยจะลำบากถ้า ลูกค้า ทั้ง สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ เนี่ยจะค่อนข้างลำบากเวลาหาเครื่องหาอะไรเงี้ยแต่นี้จะตรงกว่า อันนี้คือตรงเป๊ะเลย ถ้าปกติเนี่ยเห็น Accord จี แปด แล้วเครื่องพังมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเชียงกงซื้อแล้วจบนะ
อ่าเคยได้ยินอยู่ว่า
ใส่ไม่ได้
อ่า
ใส่ไม่ได้ เค ยี่สิบสี่ เหมือนกัน แต่ เค ยี่สิบสี่ เนี่ยโอ้โหมีเป็นสิบเลย
อ่าอ่า
คุณไม่สามารถจะแบบสับ มันสับได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าต้องมีการแปลงขา wiring เปลี่ยนกล่องอะไรเงี้ยเพื่อให้มันกลับมาทำงานได้
อ่ะหรืออย่างสลับ short block ไม่ได้เหรอไอ้ท่อนตรงอ่ะ
ที่ไม่เหมือนคือ short block เลยท่อนล่างเลย
อ๋อเหรอโอ้
มันมีขาที่ยื่น ขาที่เข้า เข้าไปรับไก่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะ
อืม
มันก็เลยจะมีปัญหาเยอะ ก็เหมือนกับเครื่องบล็อกยี่ อาร์ ยี่สิบ ก็เหมือนกันนะ
อืม
ก็จะมีปัญหาว่าไม่ใช่ว่าซื้อแบบเครื่อง
เห็น อาร์ยี่สิบ กูหิ้วเลยไม่ได้
เออ ก็ไปซื้อก็ไม่ไม่ได้นะ
อ่า
ต้อง ถ้าไม่เป็นให้ช่างซื้อ ถ้าถ้าคิดว่าตัวเองไม่แม่นนะ ให้ช่างซื้อ ไม่งั้นบางร้านไม่รับคืนนะผมบอกให้
จริงๆนะ เค ยี่สิบสี่ เนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยอย่างคนที่เขาเล่นกันเนี่ย
อืม อืม
แม่งโคตรเยอะเลยแบบนั่นนู่นนี่นี่นั่นนู่นจากโอเดซี่จากนู่นจากนี่อะไรเต็มไปหมดเลย
เยอะเยอะเยอะมาก ใช่ใช่ใช่ มี
แล้วไม่เหมือนกันด้วยนะ
เทคข้างเดียว เทคสองข้างเทคสองข้างก็มีสองร้อยม้าสองร้อยยี่สิบม้า
สองข้าง อ่า
มันเยอะ ถ้าคนไม่เป็นและเครื่องพังเนี่ยผมว่าให้คนอื่นหาดีกว่า
นี่ไงพี่พี
ขนาดช่างยังร้องเลยอ่ะ
อืม
นอกจากเทคเปิดโลกเปลี่ยนแล้ว ถ้าเทคผิดชีวิตเปลี่ยนด้วย ซื้อผิดแล้วมั้งเอ้ย
ใช่ อันนี้เทคข้างเดียว
ใช่เทคข้างเดียว
เหมือนบ้านเรา
เหมือนว่าเรา เหมือนว่าเรา
อืม
สเปคร้อยร้อยแปดสิบม้า มันเป็นเครื่องที่จุกจิกไม่ใช่จุกจิกเขาเรียกว่าอะไรหลายแบบอะ
อ่า
หลายแบบเยอะเยอะรูปแบบที่จะต้องต้องคุณจะซื้อคุณก็ต้องดูดูจุกจิกดูนู่นดูนี่ดูขา ขายึดปั๊ม power มีไหมบางรุ่นก็ไม่มีเลยบางรุ่นมีขาก็ไม่เหมือนกันปั๊มน้ำช่องเข้าช่องออกอะไรเงี้ยคือถ้าผมว่าคนไม่เป็นน่ะคุณซื้อ
อ่า
แบบเนี้ย เจ็บเจ็บเลย
อ่า
อืมต้องพยายามคนที่แบบมีความรู้ให้เขาดูอ่ะ
อันนี้
อันนี้อันนี้
บ้านเรา
Dimension
ช่วงหนึ่งไม่ค่อยฮิตแต่
ไม่ผิด
ตอนตอนนี้ก็เริ่มก็เห็นมีคนเอามาทำแต่งกันละ
ใช่ ผมว่าข้อดีคือ Dimension เนี่ย รถไม่เก่าเกินไปถ้าสมมติเล่นมือสองเนาะ
มันยุคปีสองพันเนาะ
ใช่รถมันไม่เก่าเกินไปแล้วก็เทคโนโลยีโอเค
อ่า
ถ้ารถท็อปมี Airbag เอ บี เอส อะไรเงี้ยแล้วเครื่อง ดี สิบเจ็ด อ่ะโคตรประหยัดนะขับจริงๆนะ
อ่า
ประหยัดมากนะเทียบกับ ดี สิบห้า
อ่ะเคยใช้นี่
ใช่เคยใช้
เออ
ผมขับนี่ ทำรถไม่ติดนะสิบสี่ สิบห้าโลลิตรนี่ขับได้เลยนะ
อ่า
แล้วก็แต่ว่าข้อเสียคือมัน ไม่ค่อยมีของแต่งวัยรุ่นเขาอาจจะแบบดูว่ามันไม่ค่อยซิ่ง
อ่าฮะ อันนี้นี่ไงนี่ไงใครบอกไม่มีของแต่งอ่าไฟมุมอเมริกา
อันนี้ใช่ไฟมุมส้มเมกา
อ่า
เอ่อของที่ฮ่องกงจะเหมือนเมกาก็จะเป็นประมาณนี้เครื่องก็จะเป็นพันห้า
พันห้า
ใช่
บ้านเราเป็นพันเจ็ด
พันเจ็ดเขาพันเจ็ดเขาก็มีนะแต่พันเจ็ดเนี่ยเขามีนิดเดียว
มีน้อย
มีน้อยเขาเรียกว่ารุ่น อาร์ เอส อาร์เอสคือรุ่นท็อปภายในเป็นสีดำ
ครับ อ่า
อ่าแต่ส่วนใหญ่อะในตลาดจะเป็นเครื่องพันห้า
ก็รถซื้อใช้อะเนาะ
แล้วซื้อใช้แต่ แต่เห็น ดี สิบเจ็ด ในเชียงกงเนี้ยก็ไม่ใช่มาจาก Dimension นะ
อ่า
ก็เหมือนสไตล์แบบแบบนี้แหละเป็น ดี สิบเจ็ด เหมือนกันแต่ ดี สิบเจ็ด ที่ขายในเชียงกงส่วนใหญ่เป็นเครื่องมาจาก Stream Stream บ้านเราเป็น สองพัน
อ่าฮะ
แต่ Stream
ครับ
เมืองนอกมี พันเจ็ดร้อย กับ สองพัน
ครับ
เออก็ แทนกันได้ พันห้าร้อย ก็ได้เลยท่อนตรงแทนได้เลย แต่ว่าเมืองนอกได้ rack ไฟฟ้ามีขับสี่ด้วยนะบ้านเราอ่ะ
อะไรอ
เออมี
ขับเสียนี่อันนี้ไม่รู้จริงว่ะ
มีมีรถ รถแท้จากเมืองนอกเป็นขับสี่เข้ามาด้วย
เหรอ
มีคนขายอยู่เคยเจออยู่
โอ้โห เยอะแยะเลยว่ามีทั้งเครื่องทั้งเกียร์
ใช่ใช่
ขายออกมั้งไหมเนี่ย
ก็ มันจะมีไอ้แบบที่หมดก็หมดตลอด
เช่น
เครื่องท่อนตรงถ้าอย่าง เค ยี่สิบสี่ เนี่ยท่อนตรงก็หมดตลอดเลย
อ่า
แต่ว่าที่จะเหลือก็เหลือเกียร์ เยอะ เป็นสักยี่สิบลูกได้มั้ง
โอ้โหเขาไม่ซื้อกันหรือไง
มัน เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นไปมีลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าเขาจะซื้อมือสองอย่างนี้ไปใส่เลยหรือว่าเขาจะเอาไปซ่อม เอ่อ ทุกวันนี้ร้านโอเวอร์ฮอนเกียร์เก่งๆเขาก็เยอะ แล้วผมก็เลยจะบอกลูกค้าว่าถ้าคุณอยากจะใช้แบบสักสิบปี
อ่าคือใช้ยาวๆไป
ยาวๆเออคุณเอาไปโอเวอร์ฮอนต้องเป็นร้านที่โอเคนะร้านที่เปลี่ยนทุกชิ้นจริงๆ
อ่า
คุณโอเวอร์ฮอนจะอยู่กับเราได้นาน แต่บางทีถ้าผมบอกลูกค้าถ้าคุณจะใช้แค่สองสามปีแล้วคุณจะเปลี่ยนรถ
อือฮึ
ไอ้แบบเนี้ยจะถูกกว่า แล้วก็ สามสิบปีใช้ได้แน่
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนรถออกไปแต่ว่าถ้าใช้ยาวๆก็
ฮอนดีกว่า
ฮอนดีกว่าครับฮอนดีกว่าผมว่าแต่ฮอนนี่ก็คือต้องเปลี่ยนจริงๆนะหรือจริงๆ
อืม
พวกซีล O-ring ล้างระบบสมองเกียร์ให้หมดเนี่ยมันอยู่ได้ก็เกือบจะเรียกว่านับหนึ่งใหม่อ่ะเกือบจะเป็นเริ่มต้นใหม่เลย
แล้วอย่างเครื่องตัวไหนที่นอกจาก เค ยี่สิบสี่ แล้วมีตัวไหนที่ฮอตฮิตสุด แอลสิบห้า
ส่วน
เออ แอล สิบห้า
แอล สิบห้า ผมไม่ได้ทำเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> มันผมว่าในตลาดมันเยอะ
อ่า
เราจะทำแบบไอ้ที่ มีช่องให้เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าจะขายหมดเลยก็คือ ดี สิบห้า นี่แหละ
ครับ
มีเท่าไหร่ก็หมดช่วงนี้ Dimension ก็หมด
อืม
เพราะว่า ดี สิบห้า มันน้อยใช่ไหมล่ะพอ ดี สิบห้า มันน้อยคนก็ยังยังมีรถอยู่พอเครื่องพังพอของมันน้อยราคามันสูงไม่ไหวเขาก็เริ่มจาก ดี สิบห้า ไล่ไป ดี สิบเจ็ด ของ Dimension แทน
อ่า
ทีนี้ Dimension ก็ราคาขึ้น
ครับ
ก็ขึ้นมาพักนึงแล้วขึ้นมาได้สักปีสองปีแล้วพอหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะไปใส่เครื่องอะไรกันต่อแล้วเพราะว่าจาก Dimension ก็บล็อกดีเขาก็ เขาก็เลิก ทาง Honda เขาก็เลิกทำก็คงจะเป็น
อืม
choice สุดท้ายแล้วแหละสำหรับ ดี สิบเจ็ด แต่ไปใช้ บี ยี่ อะไรก็ ลูกค้าส่วนใหญ่บ่นกินน้ำมันไม่ค่อยไหว
อ่าจริง
อืมเจอไป ห้าหกโลลิตรอย่างเงี้ย
ๆเติมยังไงอ่ะ ลิตรละจะสิบบาทอ่ะ
แก๊สยัง แก๊สแก๊สยังบ่นนะดีกว่า
เออจริง
คนขับ บี ยี่สิบ เนี่ยเติมแก๊สยังบ่นดีกว่าอย่าว่าแต่น้ำมันเลย
ๆเออ อ่าโอเคครับกรูแตกนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกใจวัยรุ่นสักเท่าไหร่
อืม
ไม่มีของซิ่งแบบบึ้มบ้ามให้เราเห็นนะครับแต่ว่า
อืม
ลักษณะนี้จะเหมาะกับลูกค้าประเภทใด
ก็ส่วนใหญ่ผมจะขาย คนใช้ซ่อมก็เยอะ
อ่า
ว่าแล้วก็ ของที่แบบอยากได้ที่ปกติในตลาดเขาไม่ค่อยมี
อ่า
อย่างเงี้ยเป็นไฟมุมส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็จะประมาณนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นเป็นลูกค้าที่อยากได้แปลกๆหน่อยแล้วก็ทำซ่อมเดิมอะไรก็เยอะ
มันก็น่าแปลกนะเพราะรถญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยบ้านเราก็สเปคหนึ่ง
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยก็แทบจะไม่เหมือนกันละ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมก็จะว่าคงจะเป็นแบบแบ่งโซนการขายของรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
คงจะแบบไม่อยากให้มันซ้ำกันแล้วก็ ถ้าเหมือนกันก็ คงจะขายอะไรใหม่ยากหน่อย
อ่าก็คนก็ไปซื้อเซียงกงหมดอ่า
ใช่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 ก็เลยพยายามแยกตลาดแต่พอดีว่าโชคดีบางอย่างเนี่ยมันพอใช้ได้บางอย่างมันพออะไรใกล้ไทยอ่ะก็ก็ฟุกหน่อยแต่เพราะอย่างบางอย่างอย่างที่เห็น
อืม
จี แปด ถ้าเป็นญี่ปุ่นเลยก็ลำบากเพราะมันจะไม่มี
ก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนก็ลูกค้าก็ต้องซ่อมอย่างเดียว
อ่า
ไอ้บางอย่างซ่อมได้ก็โอเคแต่บางอย่างมันก็ซ่อมไม่ได้มันก็จำเป็นต้องเปลี่ยน
อ่าฮะ
อืมก็ก็เลยผมจะขายพวกนี้เยอะแล้วก็ขายช่างก็เยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างมาซื้อ
เอาเมื่อกี้มาเนี่ยมาเนี่ยเห็นเลยมีแต่ช่างนะเลยไม่มีลูกค้าแบบขับรถซิ่งเข้ามาเลยอ่ะ
อืม ช่าง น้อยน้อยน้อยอืม
น้อยน้อยน้อยแต่ว่าก็ไม่แน่แล้วรถซิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีเขาของบ้านเราบางทีบางอย่างเสียช่วงล่างเสียปีกนกเสีย
อืม อืมอืม
ก็มาซื้อได้นะเว้ยไม่ใช่บอกว่ารถซิ่งมึงซื้อไม่ได้นะซื้อได้
อืม
โอ้ยแต่ผมว่าไฟหน้าอเมริกาทำสแตนน่ะ
ไอ้อย่างนี้ก็ได้ แล้วท้ายมีไหม
มีท้ายก็เป็นอเมริกา
ไอ้ที่ไฟอย่างเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่จะเป็น
อ่า
ถ้าลองลองลองเข้าไปดูในอเมริกาเขียนว่า เอฟ เอ หนึ่ง อ่ะก็ก็จะเห็นภาพเลยว่ามันมันเป็นแบบไหน
ก็คือหน้าตาแบบเนี้ย
แบบนั้นเลยใช่ใช่ใช่
อ่าฮะอ่ะแล้วอย่างเงี้ย ทั้งหัวราคาเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณนะเพราะมันขึ้นลงแล้วแต่จังหวะ
อ่า
สักแปดหมื่นบวกลบเนี่ยหัวตัดท้ายหรือคือเป็นคัน แล้วแต่
อ๋อมาเป็นคันเลยแปดหมื่น
หัวตัดแล้วก็มีประตูมีภายในมีฝาท้ายมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณนั้นแถวๆนั้นบวกขึ้นลงก็นิดหน่อยแล้วแต่ค่าเรือช่วงนี้ค่าเรือแพง
อ่าฮะ
แพงจัดอืม
น้ำน้ำมันมันแพงไง
แพงมาเป็นปีแล้วไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าพวกนี้ผมก็ตัดเป็นหัวหมดนะก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นหัวก็คือต้องต้องแจ้งกันก่อนเพราะไม่งั้นถ้าของลงส่วนใหญ่ลูกค้าจะจะมาย่อยเลย
อ่า
อืมถ้าถ้าลงปุ๊บเนี่ยไอ้แบบเป็นหัวผมว่าไม่น่าได้แล้วมันจะไปแล้วอืม
ครับ อ่าแล้วเงี้ยลงไปปุ๊บเฮ้ยหมี อยากได้เฉพาะชุดโซนหน้าว่ะเพราะว่าจะจะเปลี่ยนหน้าอย่างเดียว
ขายนะถ้า ถ้าถ้ารถยังอยู่ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าถ้ารถยังอยู่ผมก็ขาย
อ่าแต่ที่เอาเอามาเป็นชิ้นอ่ะ
เออคือถ้า เออได้ อย่างเสียเป็นไฟเป็นกระจังอันไหนแกะได้ก็แกะขาย
อ่าฮะ
เออแต่มีมันก็มีบางกรณีที่แบบมันจะเป็นต้องไปเป็นชุดเพราะคุณเอาไปก็ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีแต่ส่วนใหญ่ถ้ามีผมมีเหลือผมก็แกะหมดแหละ
อ่าครับ
ของก็แกะทุกชิ้น
อืม ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
อ่าส่วนใหญ่ก็เป็น Facebook ดีกว่านะ
ครับ
เป็นชื่อ เอส เอส ซี Auto Parts เลยก็ inbox เข้ามาเออจะพยายาม มีเวลาก็พยายามตอบ
อ่ะคืออย่างนี้บางคนอาจจะบอกว่าหมีแม่งหยิ่งว่ะแม่งไม่ให้เบอร์โทรศัพท์จริงๆนะต้องเข้าใจว่าหมีหมีเนี่ยเขาก็ปีนขึ้นไปนี่เรารบกวนเวลาเขาอยู่นะเนี่ย
กูกู
ใช่ วันนี้มาก็ใช่ว่าจะว่างไง
เรา เออนี่ก็ปีนเก็บของอยู่นี่นะครับก็มีอะไรก็ inbox ฝากข้อความไว้ดีกว่าบางทีก็เข้าใจคนทำงานก็ไม่ได้สะดวกรับก็ขอบคุณหมีมากนะครับที่มาเปิดโกดัง
ได้ได้ได้ อืม
H ฮ่องกงนะ
เอฮ่องกง
ครับ ครับ
อ่าให้เราได้ชมกันแล้วก็ตอนแรกเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ารถจากฮ่องกงเป็นไงแต่รู้ว่าหมีทำแหละ
ครับ อืม
นะครับเราก็เข้ามาดูปรากฏว่าเอ้ยมันเป็นอีกทางเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการพวกอะไรเดิม
อืม อ่า
อ่าแล้วก็มีของแต่งบางอย่างที่อาจจะแปลกไปจาก
ที่เคยเห็น
ที่เคยเห็นอาจจะแปลกไปจากอเมริกาหรือญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็
อืม
แล้วแต่ครับอันนี้แล้วแต่ว่าของอะไรเข้ามา
อืม
นะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการกรุแตกนะครับกรุแตกข้างหน้าเดี๋ยวพาไปคุยเลยอีกนะครับต้องติดตามชมนะครับขอบคุณครับ